ผ่อนหัวไหล่ลงสบายๆนะคะ เดี๋ยวเรามา warm up ร่างกายกันสักนิดหนึ่งค่ะ หายใจเข้าลึกค่ะ และหายใจออกยาว หายใจเข้าหน้าอกพองท้องพองค่ะ หายใจออก ท้องแฟบ หน้าอกแฟบลงค่ะ หายใจเข้ายืดตัวขึ้นเล็กน้อยค่ะ หายใจออกเก็บคางลงหาอกช้าๆเลย จากนั้นหายใจเข้านะคะ อิมเป็นกระจกให้นะ หมุนศีรษะของเราไปทางด้านซ้ายค่ะ แล้วทิ้งศีรษะไปทางด้านหลัง หายใจออกหมุนไปทางด้านขวา แล้วเก็บคางลงหาอกค่ะ ทำซ้ำนะคะ ด้านนี้ขออีกสองรอบค่ะ ไปตามลมหายใจของเรานะคะ ไม่ต้องรีบ ส่วนไหนที่เราตึงมากๆ เราค้างไว้ได้ค่ะ ใส่ใจเขานิดนึงนะคะ ให้ความรักกับเขานิดนึงหายใจออกเก็บคางลงหาอกค่ะ จากนั้นหมุนกลับอีกด้านนะคะ หายใจเข้าหมุนไปทางด้านขวาค่ะ ทิ้งศีรษะไปทางด้านหลัง หายใจออกหมุนไปทางด้านซ้าย แล้วเก็บคางลงหาอกค่ะ ขอซ้ำนะคะ ด้านนี้อีกสองรอบค่ะ ค่อยๆนะคะ เก็บคางลงมาหาอก จากนั้นหายใจเข้ายกศีรษะกลับขึ้นมาช้าๆค่ะ พร้อมนะคะ หายใจเข้ายืดแขนทั้งสองข้างขึ้น หายใจออกลดมือซ้ายลงข้างลำตัวค่ะ วางมือลงไปในแนวเดียวกับหัวไหล่ของเรานะคะ แล้วหายใจเข้ายืด หายใจออกสไลด์มือไปทางด้านซ้ายเบาๆค่ะ งอศอกซ้ายลงเล็กน้อยพอนะคะ ยืดแขนขวาแนบใบหู เข่าขวาถ้าลอยขึ้นกดเขาลงไปค่ะ หายใจ หายใจเข้ากลับมาค่ะ หายใจออกลดมือขวาลงไปนะคะ แนวเดียวกับหัวไหล่เหมือนเดิมแล้วยืดตัวขึ้น หายใจออกสไลด์มือไปทางขวาค่ะ แขนซ้ายแนบใบหู กดเข่าซ้ายติดพื้นไว้เลย และหายใจเข้ากลับมาค่ะ ทวิสต์บิดตัวกันนิดนึงนะคะ มือขวาโทษทีค่ะ มือซ้ายจับที่หน้าท้องหายใจเข้ายืด หายใจออกใช้มือซ้ายโกยนะคะ พาตัวเราหมุนไปทางด้านซ้าย แล้วมือขวาจับเข่าซ้ายไว้ มือซ้ายวางไปทางด้านหลัง ทวิสต์นะคะ บิดจากแกนกลางก่อนแล้วมองข้ามไหล่ซ้ายไปช้าๆค่ะ หายใจเข้ากลับมาเหยียดแขนขึ้น มือขวาจับที่หน้าท้องไว้ หายใจออกพาตัวเราหมุนไปทางด้านขวาค่ะ มองข้ามไหล่ขวาไปช้าๆเลย หายใจเข้ากลับมาค่ะ เหยียดแขนซ้ายตรงมาทางด้านหน้านะคะ หมุนปลายนิ้วมือซ้ายลงพื้นแบบนี้ กดข้อมือต่ำกว่าหัวไหล่ ใช้มือขวาดันทุกนิ้วมือซ้ายเข้าหาตัวค่ะ นับ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง สลับด้านค่ะ หมุนปลายนิ้วมือขวาลงพื้น มือซ้ายดันทุกนิ้วมือเข้ามา สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง คว่ำหลังมือนะคะ อันนี้หลังมือเนาะ วางหลังมือลงไปทางด้านหน้าแล้วโยกตัวไปด้านหน้าเบาๆค่ะ ถ่ายน้ำหนักไปที่ข้อมือนะคะ ให้พอตึงๆนะ ไม่เจ็บ เสร็จแล้วคลายค่ะ ประสานฝ่ามือ หนีบศอกหากัน หมุนข้อมือค่ะ ซ้ายและขวา อย่างละห้ารอบ เสร็จแล้วคลายนะคะ แล้วเราไปเจอกันที่หัวเสื่อทางด้านซ้ายนะคะ เหมือนเดิม อิ่มเป็นกระจกให้ เรียงข้อต่อให้ดีค่ะ ข้อมือตรงกับหัวไหล่และเข่าตรงกับสะโพกไว้ ปลุกพลังกันก่อนเลยนะคะ ที่กระดูกสันหลังของเราในท่าแคทคาวค่ะ จะตั้งปลายนิ้วเท้าขึ้นมาแบบนี้หรือวางหลังเท้าลงไปได้หมดนะคะ พร้อมแล้ว หายใจเข้าสไลด์ตัวขึ้นเปิดอกค่ะ ตามองไปด้านหน้า หายใจออกโกงหลังสูบสะดือนะคะ เก็บคางจังหวะนี้ใครที่หายใจอุจจายีได้ จัดการได้เลยนะ ส่วนใครที่เพิ่งเริ่มฝึกนะ หายใจเข้าออกสบายๆค่ะ หายใจเข้าสไลด์ตัวเปิดอกค่ะ หายใจออกโกงหลังนะคะ เก็บคางดึงกระดูกสันหลังขึ้นสู่เพดาน หรือท้องฟ้านั่นเอง หายใจเข้าสไลด์ตัวเปิดอกไป และหายใจออกค่ะ โก่งหลังเก็บคาง หายใจเข้าพาหลังของเรากลับมาตรงกลางแล้วตั้งปลายนิ้วเท้าแบบนี้ขึ้นนะคะ หายใจออกส่งสะโพกขึ้นไปค่ะ ค่อยๆนะ ดันสะโพกไป แล้วเจอกันใน downward dog ค่ะ ใครที่ตึงมากๆนะคะ สามารถงอเข่าลงได้ อ่า หรืออยากลองเขย่งปลายเท้าแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วค่อยๆกดส้นเท้าลง หายใจเข้าค่ะ ตามองไปด้านหน้า หายใจออกเดินไปด้านหน้าช้าๆเลย ให้ใกล้มือมากที่สุดนะคะ พับตัวลงไปก่อนใจร่มๆ มือเจอศอกฝั่งตรงข้ามทิ้งศีรษะลงไปช้าๆค่ะ โยกตัวซ้ายขวาปลุกพลังกันนิดนึง แล้วปล่อยทุกอย่างลงพื้นค่ะ ใครที่หลังขาตึงมากๆงอเข่าลง แล้วหายใจเข้าพาตัวกลับขึ้นมาช้าๆค่ะ หลังล่างกลางบน หัวไหล่คอและศีรษะเป็นอย่างสุดท้ายค่ะ เรามาสุริยานมัสการนะคะ หรือว่า Sun Salutation กัน ไปช้าๆนะคะ อย่าเพิ่งไปตามที่ตัวเองเคยฝึกมาตลอด ไปตามจังหวะนะคะ แล้วลมหายใจที่อิมเป็นคนไกด์ให้นะ ไปพร้อมๆกัน เริ่มต้นด้วยการยืนให้เท้ารู้สึกมั่นคงไว้นะคะ ที่หัวเสื่อของเรา พร้อมแล้ว หายใจเข้าวาดแขนขึ้นค่ะ มือประกบเหนือศีรษะ ตามองตามมือ หายใจออกพับตัวลงค่ะ ทิ้งศีรษะขาตึงหรือย่อเข่าก็ได้ หายใจเข้ายกหลังกลับขึ้นสู่ flat back ค่ะ หายใจออกย่อเข่าวางมือนะคะ ถอยเท้าไปด้านหลัง เจอกันใน plank หายใจเข้าใน plank ค่ะ หายใจออกโยกตัวไปด้านหน้าเล็กน้อยนะคะ ลดเข่าลง ลดอกบีบศอกค่ะ ศอกฉาก หายใจเข้ายกเฉพาะช่วงอกค่ะ Baby Cobra หายใจออกตั้งปลายเท้า ส่งสะโพกไป เจอกันใน Downward Dog นะคะ เช็ค alignment ด้วยกันตรงนี้ค่ะ นิ้วชี้ตรงไปด้านหน้านะคะ มือกว้างเท่าช่วงไหล่ เท้ากว้างเท่าช่วงสะโพกค่ะ หายใจออกกดอกหาต้นขาทิ้งศีรษะค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจเข้าตามองไปด้านหน้า เขย่งปลายเท้าช่วยค่ะ หายใจออกเดินไปด้านหน้าช้าๆเลย อึบ อึบ และหายใจเข้ายกหลังกลับขึ้นมาค่ะ สู่ flat back หายใจออกพับตัวทิ้งศีรษะ หายใจเข้ายกหลังกลับขึ้นมาช้าๆค่ะ วาดแขนขึ้น มือประกบเหนือศีรษะ หายใจออกลดมือลงข้างลำตัวค่ะ ขออีกรอบนะคะ หายใจเข้าวาดแขนขึ้น มือประกบเหนือศีรษะตามองตามมือ หายใจออกย่อเข่าค่ะ วางมือ ทิ้งศีรษะลงไป ขาตึงหรือย่อเข่า หายใจเข้ายกหลังกลับขึ้นสู่ flat back หายใจออกย่อเข่าวางมือนะคะ ถอยเท้าไป เจอกันในแพลงก์ หายใจเข้าในแพลงก์ค่ะ หายใจออกโยกตัว ลดเข่าลดอก หรือใครที่ลงจตุระคะจตุรังคะได้นะคะ ลงเลย หายใจเข้ายกเฉพาะช่วงอก หายใจออกเจอกันใน downward dog ค่ะ ทิ้งศีรษะลงสบายๆนะคะ โฟกัสที่ลมหายใจของเรา หนึ่ง สอง สาม สี่ ใครที่ขาตึงมากๆ อย่าลืมนะคะ งอเข่าลงได้ และ ห้า ค่ะ หายใจเข้าตามองไปด้านหน้า หายใจออกเขย่งปลายเท้าแล้วเดินไปด้านหน้าเบาๆนะคะ ใกล้มือ หายใจเข้ายกหลังกลับขึ้นมา flat back หายใจออกพับตัวทิ้งศีรษะค่ะ หายใจเข้าพาตัวกลับขึ้นมาช้าๆ วาดแขนขึ้นมือประกบ เหนือศีรษะตามองตามมือ หายใจออกลดมือลงข้างลำตัวค่ะ ไปกันอย่างต่อเนื่องนะคะ หายใจเข้าวาดแขนขึ้น หายใจออก ย่อเข่าและวางมือค่ะ ถอยเท้าไปด้านหลังเจอกันในแพลงก์ หายใจเข้าในแพลงก์ค่ะ หายใจออกเจอกันที่ดาวด็อก จังหวะนี้นะคะ หายใจเข้าเตะขาขวาขึ้นสู่ท้องฟ้าเลย หายใจออกโก่งหลังโยกตัว พาเท้าขวามาวางตรงมือขวาของเราค่ะ ใครที่วางนะคะ แล้วยังไม่ถึงมือเนี่ย ค่อยๆกระเถิบเท้ามา จนอยู่ในระดับเดียวกับมือของเรา วางมือซ้ายลงไปอย่างมั่นคง มือขวาจับที่หน้าท้องหายใจเข้าให้ลึกค่ะ หายใจออกพาตัวเรานะคะ หมุนมาทางด้านหน้าแบบนี้ แล้วเหยียดแขนขวาขึ้นสู่เพดานค่ะ ค้างท่าอยู่ตรงนี้ หนึ่งค่ะ ทวิสต์บิดตัวปลุกพลังของเรา สอง สาม หายใจเข้าให้ลึกไว้นะคะ สี่ ห้า หายใจเข้าลดมือกลับลงมาวางค่ะ หายใจออกส่งนะคะ เท้าขวาไปทางด้านหลัง เจอกันในแพลงก์ หายใจออกเจอกันที่ดาวด็อกค่ะ รอบนี้หายใจเข้าเตะขาซ้ายขึ้นนะคะ สู่ท้องฟ้า หายใจออกโก่งหลังค่ะ พาเท้าซ้าย อึ๊บ มาวางตรงมือซ้าย มือขวาวางลงไปอย่างมั่นคงนะคะ มือซ้ายจับที่หน้าท้อง หายใจเข้าลึก หายใจออกค่ะ พามือซ้ายค่ะ บิดตัวไปทางด้านหลัง แล้วเหยียดแขนซ้ายขึ้นสู่ท้องฟ้า หนึ่ง เหยียดแขนซ้ายขึ้นไปตรงๆนะคะ ไม่ทิ้งมาทางด้านหลังแบบนี้นะ สาม สี่ ห้า หายใจเข้าลดมือซ้ายกลับลงมาค่ะ ชิป แล้วถอยเท้าซ้ายไปทางด้านหลังค่ะ เจอกันในแพลงก์อีกครั้ง หายใจเข้าลึก หายใจออกเจอกันที่ดาวด็อก จากดาวด็อกตรงนี้นะคะ วางเข่าทั้งสองข้างลงพื้นเบาๆ รวบเข่าชิดกัน วางหลังเท้า ปลายนิ้วโป้งชนกันแต่ไม่เกยกันนะคะ หายใจเข้า หายใจออกโก่งหลังเล็กน้อยค่ะ ถอยสะโพกไปหาส้นเท้าแล้วพับตัว หายใจ ลมหายใจเข้าถัดไปนะคะ ยกตัวกลับขึ้นมาช้าๆ แล้วมาเจอกันค่ะ ในท่านั่งลงไปบนกระดูกรองนั่งของเรา เหยียดขาทั้งสองข้างตรงไปทางด้านหน้านะคะ สบายๆเลย เขย่าขาเล็กน้อยโกยเนื้อก้นลงไป กระดกปลายนิ้วเท้าเข้าหาตัวเราเล็กน้อยนะคะ แล้วหายใจเข้าเหยียดแขนขึ้น หายใจออกยืดตัวไปทางด้านหน้าค่ะ ช้าๆ ดันท้องน้อยไป เอามือนะคะ วางลงที่พื้นก็ได้หรือจับส่วนที่เราจับถึง วันนี้ใครอยู่ถึงตรงนี้นะคะ อยู่ตรงนี้ได้เลย แล้วเปิดอกไว้ ใครที่ไปต่อได้นะคะ ค่อยๆดันท้องน้อยหาต้นขาแบบนี้ ถึงตรงไหนจับที่ตรงนั้นไปสุดแล้วนะคะ ปล่อยศีรษะสบายๆค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจเข้ากลับขึ้นมาช้าๆค่ะ แล้วหันมาเจอกันทางด้านหน้าเลยนะคะ นั่งลงไปค่ะ สบายๆในสุขาสนะนะคะ โกยเนื้อก้นนั่งลงบนกระดูกรองนั่งของเรา วางมือลงในจุดที่สบายๆนะคะ ผ่อนหัวไหล่ลง เป็นยังไงบ้างเอ่ย วันนี้ energizing ดีไหมคะ ปลุกพลังเบาๆเนาะ ไม่หนักมาก หายใจเข้าให้ลึกค่ะ และหายใจออกให้ยาว หายใจเข้าหน้าอกพองท้องพองค่ะ ค่อยๆนะคะ พาลมหายใจของเรากลับมาเป็นปกติอีกครั้งค่ะ และหายใจออกยาวสบายๆ วันนี้ครีมจะพาทุกคนฝึกนะคะ การหายใจรูปแบบที่เรียกว่านาดีโชดนา หรือการหายใจเข้าออกสลับจมูกนั่นเอง ชูมือขวาขึ้นมานะคะ ตอนนี้ไม่ได้เป็นกระจกให้แล้วนะ พับนิ้วชี้และนิ้วกลางลงไปแบบนี้ เรานะคะจะใช้นิ้วโป้งเนี่ยปิดจมูกฝั่งขวานะ และนิ้วนางปิดจมูกฝั่งซ้ายนะ ใครที่ไม่สามารถพับนิ้วได้ให้เอานิ้วมือนะคะ นิ้วชี้และนิ้วกลางเนี่ยแปะระหว่างคิ้วแบบนี้ ใครที่พับได้พับ พร้อมแล้วนะคะ หายใจเข้าให้ลึกหนึ่งทีค่ะ และหายใจออกให้ยาวค่ะ เริ่มต้นด้วยการปิดจมูกขวาค่ะ หายใจเข้าจากฝั่งซ้าย ปิดซ้าย เปิดขวา หายใจออกค่ะ หายใจเข้าขวาเบาๆ สบายๆนะคะ ปิดขวา เปิดซ้าย หายใจออกยาวค่ะ หายใจเข้าซ้าย ปิดซ้าย เปิดขวา หายใจออกค่ะ หายใจเข้าขวา ปิดขวา เปิดซ้าย หายใจออกค่ะ จากนั้นคลายมือนะคะ หลับตา รับรู้ลมหายใจ รับรู้ความรู้สึกต่างๆของร่างกายค่ะ มีสติ มีสมาธิ อยู่กับร่างกายและจิตใจของเราสักครู่ค่ะ จากนั้นนะคะ ค่อยๆพาตัวลงไปนอนหงายค่ะ ไล่ลงไปนะคะ หลังล่างกลางบน ช้าๆ จังหวะนี้นะคะ ใครที่อยากจะชันเข่าไว้แล้วพิงเข่าเข้าหากัน เพื่อพักหลังล่างก่อน ทำได้นะคะ ส่วนใครที่รู้สึกว่า อืม ฉันอยากจะเข้าสู่ชวาสนะแบบเต็มๆนะคะ ค่อยๆเหยียดขาลงไปที่ปลายเสื่อค่ะ แล้วเหยียดแขนง้ายฝ่ามือข้างลำตัวนะคะ เพื่อรับพลังงานที่ดีจากการฝึกเนี่ย เข้าสู่ร่างกายของเรา ผ่อนคลายกล้ามเนื้อบนใบหน้าค่ะ คิ้วไม่ขมวดนะ ประกบหนังตาเบาๆ ไม่กัดกรามค่ะ แผ่นหลังของเรานะคะ ไม่ห่อเนาะ แผ่ขยายเขาลงไปบนพื้น ผ่อนคลายช่วงอก หน้าท้อง สะโพก ต้นขา น่องนะคะ ข้อเท้า ฝ่าเท้า และปลายนิ้วเท้าของเรา ละลายเขาลงไปบนพื้นค่ะ หายใจเข้าให้ลึก และหายใจออกให้ยาวค่ะ พาเรานะคะ ไปอยู่ในสถานที่ที่เรารู้สึกสบายและผ่อนคลาย ความคิดที่ไหลผ่านมา ปล่อยเขาให้ไหลผ่านไป เหมือนสายน้ำเย็นๆนะคะ ที่อยู่ในลำธารที่ไหล อยู่ข้างๆเราตรงนี้ค่ะ ละลายร่างกายทุกส่วนลงไปบนพื้น พักผ่อนทั้งร่างกายและจิตใจ อยู่ในชวาสนะ สักครู่ค่ะ พาความรู้สึกนะคะสำหรับใครนะ สำหรับใครที่ยังอยากอยู่ตรงนี้อยู่นะคะ อยู่ตรงนี้ได้เลย ใครที่รู้สึกว่าพักผ่อนเพียงพอแล้ว ค่อยๆค่ะ พาความรู้สึกกลับมาสู่ร่างกาย ขยับปลายนิ้วมือ ปลายนิ้วเท้าค่ะ เอียงคอซ้ายขวา นำมือมาประสานกันนะคะ หายใจเข้าผลักฝ่ามือขึ้นเหนือศีรษะ หายใจออกกดปลายนิ้วเท้าของเราลงพื้นค่ะ ปลุกนะคะ ร่างกายของเรา จากนั้นค่อยๆคลายแล้วตะแคงตัวค่ะ มาทางด้านขวาช้าๆ หนุนแขนขวาของเราไว้ก่อนได้ค่ะ มือซ้ายวางลงไปทางด้านหน้า เมื่อรู้สึกมั่นคง ค่อยๆค่ะ กระพริบตารับแสงกลับช้าๆ แล้วพาตัวกลับมา เจอกันในท่านั่งค่ะ สุขสนะสบายๆ ประกบฝ่ามือทางด้านหน้านะคะ ถูฝ่ามือค่ะ หากันจนเกิดความร้อนความอุ่นค่ะ ปลุกพลังนะคะ ประสาทสัมผัสของเรา จากนั้นนำมือมาอังที่ดวงตาค่ะ ถูฝ่ามืออีกครั้งค่ะ อุ่นแล้วนำมือมาโอบนะคะ คอบ่าไหล่ ส่งพลังนะคะ ความรักให้กับร่างกายของเรา พนมมือไว้ที่หว่างคิ้วค่ะ ขอบคุณครูอาจารย์ที่ถ่ายทอดศาสตร์โยคะมาจนถึงรุ่นเราในวันนี้ แล้วเจอกันในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ